สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นมาคุยกันนะครับสำหรับคนรักการถ่ายภาพ โดยเฉพาะเอ่อข่าวขาตั้งกล้องประดับโปรตัวใหม่จาก Peak Design
อ๋อ Peak Design นี่แบรนด์ดังเลยนะคะ
ใช่ครับ หลายคนน่าจะคุ้นกับรุ่น Travel Tripod เขาที่ฮิตมาก ๆ เรื่องพกพาสะดวก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ขาตั้งกล้อง Pro Tripod ใหม่ สาม รุ่น ที่เพิ่งเปิดตัวผ่าน Kickstarter เนี่ย มันมีอะไรเด็ดต่างจากรุ่นเดิมยังไง แล้วก็เอ่อมันจะตอบโจทย์ช่างภาพช่างวิดีโอระดับโปรได้แค่ไหน จากข้อมูลที่เราเอ่อรวบรวมมานะครับ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าโจทย์ของมืออาชีพนี่มันเอ่อมันซับซ้อนกว่าแค่น้ำหนักเบาหรือพับเล็กเนาะ คือเขาต้องการความมั่นคงสูงมากๆเลยนะคะ รองรับอุปกรณ์หนักๆ กล้องเลนส์ หรือแม้แต่อุปกรณ์เสริมอื่นๆ แต่ในขณะเดียวกันการพกพาก็ยังสำคัญอยู่ดี ถ้าต้องออกนอกสถานที่บ่อยๆ คำถามคือ Peak Design สร้างสมดุลตรงนี้ในรุ่นโปรใหม่ได้ดีแค่ไหน เมื่อเทียบกับจุดแข็งเดิมของเขาเอง
จริงด้วยครับ เรื่องสมดุลนี้สำคัญ แล้ว Peak Design เขาแก้โจทย์นี้ยังไงกับขาตั้งโปรตัวใหม่ครับ มาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยคือเขาเปิดตัวผ่าน Kickstarter อีกครั้งนะครับ มี สาม รุ่นใหม่ จุดเด่นที่ต่างจากรุ่น Travel ชัดๆเลยคือเรื่องความแข็งแรง
ค่ะ แข็งแรงขึ้นเยอะไหมคะ
โหรับน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยครับ จาก ยี่สิบ ปอนด์เป็น สี่สิบ ปอนด์
สี่สิบ ปอนด์
ครับ หรือประมาณ สิบแปด กิโลกรัม แล้วก็สูงขึ้นด้วยกางสุดได้ถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด นิ้ว
โห สิบแปด กิโลกรัมนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันหมายถึงความมั่นใจเวลาใช้งานกับอุปกรณ์ที่แบบว่าหนักขึ้น หรือหลากหลายขึ้น ลองนึกภาพใช้เล่นเทรลเลอร์ตัวใหญ่ๆหนักๆ หรือติดไมค์ติดจอมอนิเตอร์เสริม หรือถ่ายในที่ลมแรงๆ ขาตั้งที่มั่นคงแบบนี้ช่วยลดความกังวลเรื่องสั่นไหวได้เยอะเลยค่ะ ซึ่งรุ่น Travel เดิมอาจจะให้ความมั่นใจตรงนี้ได้ไม่เท่า
ใช่เลยครับ และที่น่าสนใจคือ แม้จะแข็งแรงขึ้น รับน้ำหนักได้มากขึ้น แต่น้ำหนักตัวขาตั้งเอง เอ่อ เพิ่มขึ้นไม่มากนะครับ รุ่นโปรปกติหนักประมาณ สี่ ปอนด์นิดๆก็คือเกือบเกือบ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัม
อ๋อ ค่ะ
เทียบกับรุ่น Travel Aluminium ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าหก กิโลกรัม ก็ยังถือว่าจัดการน้ำหนักได้ดีอยู่ เขาใช้วัสดุหลักเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ แล้วก็ซอยรุ่นย่อยออกมาอีก สาม แบบเลย
การมีรุ่นย่อยนี่ฉลาดมากค่ะ ทำให้ตอบโจทย์มืออาชีพที่มีความต้องการเฉพาะทางต่างกันไป มีทั้ง Pro Tripod รุ่นมาตรฐาน รุ่น Pro Lite ที่เบากว่าเล็กน้อย พับเก็บสั้นกว่าหน่อย แต่ยังรับน้ำหนักได้ต้อง สามสิบห้า ปอนด์นะคะ ประมาณ สิบหก กิโลค่ะ
อ๋อ ก็ยังเยอะอยู่
ค่ะสำหรับคนที่อาจจะยังให้น้ำหนักกับการพกพา แต่ต้องการความแข็งแรงที่เพิ่มขึ้นจาก Travel เดิม แล้วก็มีรุ่น Pro Tall ที่ขายาวกว่า สูงสุดเน้นความมั่นคงแบบสุดๆ ไปเลยสำหรับงานที่ต้องการความสูงเป็นพิเศษ หรือต้องการความนิ่งมากๆ
แล้วพอมีหลายรุ่นแบบนี้ มันจะไปทับซ้อนกับขาตั้งเฉพาะทางของแบรนด์อื่น ๆ ที่เน้นความสูงหรือความเบามาก ๆ อยู่แล้วหรือเปล่าครับ หรือ Peak Design มีจุดขายอะไรที่ต่างออกไป
เป็นคำถามที่ดีค่ะ จุดที่ Peak Design น่าจะยังรักษาไว้คือปรัชญาการออกแบบที่พยายามผสานหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน ถึงแม้รุ่นโปรจะหนาขึ้นเล็กน้อย เส้นผ่านศูนย์กลางตอนพับเก็บเพิ่มจาก สามจุดสองห้า นิ้วเป็น สามจุดหกหก นิ้ว แต่ก็ยังออกแบบมาให้เก็บในช่องใส่ขวดน้ำด้านข้างกระเป๋าเป้ส่วนใหญ่ได้อยู่
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งขาตั้งโปรบางยี่ห้ออาจจะทำไม่ได้ แล้วก็ยังคงมีฟีเจอร์เล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่
อย่างพวกตัวยึดสมาร์ทโฟนกับเครื่องมือหกเหลี่ยมหรือ Hex ทู ที่ซ่อนในแกนกลาง ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้สะดวกดียังมีอยู่เหมือนเดิม
แล้วก็เห็นว่ามีการปรับปรุงระบบล็อก plate แบบ Arca Compatible ด้วย ให้ดีขึ้นจับยึดกล้องได้มั่นคงกว่าเดิม
ใช่เลยค่ะ
ซึ่ง Arca Compatible นี่ก็เป็นมาตรฐานที่ใช้กันแพร่หลายทำให้ใช้กับ plate ได้หลากหลายสะดวกดีครับ ถูกต้องค่ะ การปรับปรุงระบบล็อก plate ให้มั่นคงขึ้น ใช้งานง่ายขึ้น ก็สำคัญมากสำหรับมืออาชีพที่ต้องเปลี่ยนกล้อง เปลี่ยนเลนส์บ่อยๆ นอกจากนี้ยังมีของเล่นใหม่ที่น่าสนใจมากคืออุปกรณ์เสริมที่เรียกว่า Tilt Mod
Tilt Mod
ค่ะ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าดอลลาร์เก้าสิบห้าเซนต์ตัวนี้จะแปลงหัวบอลที่ปกติปรับได้อิสระ ให้กลายเป็นหัว pan และ tilt แบบน้ำมันได้ หรือ Fluid Pan and Tilt Head
อ๋อ เข้าใจแล้ว อันนี้คือตอบโจทย์คนทำงานวิดีโอโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะหัวแบบ fluid จะช่วยให้แพนกล้อง ทิวกล้อง ได้นุ่มนวล ต่อเนื่อง ไม่สะดุดเหมือนขาตั้งวิดีโอโดยเฉพาะเลย
ถูกต้องเลยค่ะ นี่แสดงให้เห็นว่า Peak Design ไม่ได้มองแค่ช่างภาพนิ่งแล้ว แต่พยายามจะตอบโจทย์ช่างภาพวิดีโอหรือพวก hybrid shooter ที่ทำงานทั้งภาพนิ่งและวิดีโอด้วยขาตั้งตัวเดียว ซึ่งเป็นเทรนด์ที่เห็นได้ชัดในปัจจุบันนี้เลยค่ะ
โอเค สรุปแล้วทั้งหมดนี้ก็หมายความว่า Peak Design กำลังก้าวข้ามภาพลักษณ์ แบรนด์อุปกรณ์สำหรับนักเดินทาง มาสู่ตลาดโปรที่ต้องการประสิทธิภาพสูงแบบจริงจังมากขึ้น โดยขาตั้งที่แข็งแรงกว่า สูงกว่า รับน้ำหนักได้มากกว่าเดิม โดยยังพยายามรักษา ดี เอ็น เอ เรื่องความสะดวกในการพกพา การออกแบบที่ฉลาดฉลาดเอาไว้
ค่ะ คงเอกลักษณ์เดิมไว้
แม้ราคาจะสูงขึ้นพอสมควรเลยนะครับ เริ่มต้นที่เอ่อเกือบเกือบแปดร้อย เหรียญ ไปจนถึงพันเหรียญ
ใช่ค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ดอลลาร์ ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ดอลลาร์
เทียบกับรุ่น Travel ที่เริ่ม สามร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าห้า แต่ช่วง Kickstarter ก็มีส่วนลดให้สูงสุด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โห ราคาพุ่งไปเหมือนกัน แต่ถ้ามันตอบโจทย์เรื่องความมั่นคง ความอเนกประสงค์ได้จริง มืออาชีพคงมองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเนาะ
ค่ะ น่าจะอย่างนั้นแล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้นะคะ คือการที่ Peak Design ซึ่งเป็นบริษัทที่เอ่อค่อนข้างประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงแล้ว ยังคงเลือกใช้แพลตฟอร์ม Kickstarter ในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ระดับโปรที่ราคาสูงแบบนี้อีกครั้ง มันทำให้เราต้องคิดเหมือนกันนะคะว่ารูปแบบการระดมทุนแบบ crowdfunding เนี่ย มันยังคงมีบทบาทสำคัญแค่ไหนในการพัฒนาหรือเปิดตัวสินค้าใหม่ๆ แม้จะเป็นสินค้าในตลาดบนหรือสำหรับมืออาชีพ คือมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับแค่เรื่องเงินทุนอย่างเดียวแล้วล่ะ แต่อาจจะเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมโดยตรงกับฐานลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย เพื่อรับฟังความเห็น วัดความต้องการของตลาด แล้วก็สร้างกระแสไปพร้อม ๆ กัน ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากๆในยุคนี้ค่ะ